สบายดีพี่น้อง
บ่บ่บ่ไปนี่ไปงู
น้ำกระเบิดปลาหมักข้าวโพดล่ะ
ไปข้างมาไปข้างมา
สองคน
เด้เด้มันเพื่อนอยู่ว่างนี่นี่นี่ หวยมีโอ้ย
ตึกแฮในน้องเจสายพี่น้อง เอาเอาเอาสายเอา
เฮ้ย
อืมเต็มปากกู
ปลา ตะเพียน
ไปโลด
ข้อกิน
ลงโลด
มันบ่อยากเห็น
ไปผู้ บ่ได้ ลงโลดผู้ กูเอาลง
เก็บแม่สาย สายสาย สายลงคือเก่า
เต็มหนากูพี่
ลงมาเอานี่ลงทางนี้
ไกลลงมาเก็บปลาพี่ไว้
ยังก็ ยังก็สาย
ยันยันกินดินเข่าหนา
น่ามันสิอยู่
เพี้ยน
โอ้ยเอาไป
อย่าเอาลงสายเอามาพี่ มาลงลูกอีพ่อยังมาลง
ไก่นี่วะ
เต็มเสือกูเบิดเลยกี่ตม
อ้าว
แม่ดึงหูได้
ไข่เบิดได้นี่ได้
เอาไปปล่อยอยู่น้องเขาหน่อย
นี่ไปสิตึกขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วบ่หอดของ
อ่ะถูหญ้าปะลุงนะ ถูหญ้าสบายดี
ไปโลดไปโลด
เออไปดีมากเออ เฮ้อ
มันเงาแล้วป่ะโอ้
แน่
อยู่นอกแห่เฮ้ย
เงาแล้ว
บ่ไป ฉันปลาจีนน่ะตายปลาจีน
ปลาจีนน่ะบ่ยังบัดนี้ถ้ามันอยู่ยังบัด นี่นี่
ถ้ามันย่างมันก็ขึ้นปะจีน
โอ้
อืมเต็มนะ
ของแข็งหวานแห้งมีแต่เด็กแปด
เจ้ายังว่าสบายดีอยู่บนเรื่อง แม่ โอ้ย
โอ้ย เจ้ากระดูกในใส่
พอมึงก็บอกอยากเปลี่ยนแบบยายแปรน่ะบ่
ยังเฮ้ย
เปลี่ยนจากงานหมันเป็นงานแต่ง
เราอยากเห็นเธอเดียว ปลาตายวะ
เนี่ยโอ้ยปลาตาย ปลาจีนเลือดตะนังจะตายแต่ข้าวได้ ยังสะ
โอ้
ไข่
ไขมันงัวล้วน
มันกินบ่ได้แล้ว พี่เด้อแกงขึ้นมาทางพี่เด้อ ไม่ใช่ โอ้ยเดี๋ยว
บ่ถือจักตู
หมดแล้ว
บ่เบิดดอกตึกอีก บ่ได้เบิดง่ายๆเด้
มากวางพีน้ำต่วนเขาไว้
เด้วันตัวนี้เด้มาเบิ่งดู
ไหน มันโดนอันนั้น ดีๆก็มันคือ
คือเต่าลงไปอยู่
โอ้ยนี่หยังเด้
ยกมาดูมันอยู่พื้นพู
มันสิจกลงได้ได้ได้มันน่ะ มันดินมาโฮมดิน ฮะ
อืม
ฮะมันเป็นดินอันนะ นี่
ยกมาดูเออเป็นดินสะบัด
มึงจะลงมึงแน่น่ะเพื่อนนี่ลี เฮ้ย
เป็นดินสะบัดเออ
มึงละ
โอ้โห บัดเชีย
มามามาเสียลงเลย
แต่ว่ามีปลาเต็มอยู่อะบัน
บ่ลงได้บ่ลงได้
พี่มาครับพี่
แม่ดึงหูได้
เห็นในคลิปมันจะว่าคือในคลิปมันบ่ได้คือ นี่นะ
มันลงอลีได้มันบริวาอลีได้บักนี่นะ
ยศยศยศบ่มีดอก
น่ะหัวอีก มามา
มันเป็นนะ
โอ้ยอย่าใช้กูนะ ว่ามันลบลงเลย
ดินลาย หล่มลง
บ่มันบ่มันบ่มันแห้งเลย
หักแล้ว
ไปบัน ไปสิไปละเขา อยู่อยู่เกาะไป ไป โน่บนนี้แหละ
ปานน่ะป้าบ่ได้อืด
โอ้หลายเติบอยู่ได้นี่ โอ้ ได้อยู่ได้สี่ห้าโลสิบโลผมจัก
เจ้าว่ามานี่เบิดเลยไปจัก
บ่ไปดอก เออน้ำตื้นมันก็ ไปแต่ฝั่งมันนี่
อ่านแต่บ่ตอบได้ไอเน็ตบ่
เดี๋ยวอันนะ <coughs> จะน้องก็ขึ้นเห็นมันขึ้นดอกมันจะตายแฮง
ขี้ต้มลึกบ่
ห่วย ผมเป็นว่าเพียงหัวเข้าได้จบนะ
ตัดสายอีกแหละจวน
กลัวอีก
โอ้หอยก็มี
จองต้องใช้ลุงเน็ต หับบ่หับเนี่ยตัดสาย
หอยมีเหรอ อืม อืม ลงมาหยัง บ่บ่บ่ ปล่อย
ปะปะกูจะเฮ็ดนะ หอยปังกูก็ตายเบิด
อ้าวมันเบิดแล้วซะบ่เฮ้ย
เดี๋ยวลูกแต้ม
โอ้ยบ่เบิดกับมันสิเอาเบิดเลยครับกูว่า
อ้าว
แล้วก็จูกิน เพราะมันบ่เอาบ่ได้เฮ็ดได้
เออถึกระบาดตัวหนึง
เอามึงได้ใกล้ตึกบนได้ หือ ตึกบนได้ มึงสิลงมาสิโยนลงนี่ เออยังเกิดงูวะมันโยนลงนี่
ยังแต่กันยังแต่ติดปลาดุก
เอาบ่สิโยนลงนี่
นิดหน่อยนะ
หักบ่ เออ บ่ลงซอยนะบ่ซอย ห่วย
มือมือไปมือ อีพ่อก็สิขึ้นแล้วนี่
มึงเบิ่งแน่เปื้อนเบิ่งเลยนี่นี่นี่ นี่นี่ ไป โอ้
เบิดแล้ว
ห่วย
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไปไป ออกมามา มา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 
ไปเมื่อลูกไปมันเบิดแล้วอีพ่อก็สิขึ้นแล้วนี่
ก็พ่อจะยังอยู่ที่ก่อน
บาปหาเบิ่งวัดแห่
ไปไปอีพ่อก็สิเมื่อแล้วนี่ป้านเบิดแล้ว
แห้งมาก่อนนะกุ้งบ่
ก่อยบ่
เออกุ้งปลาอยู่ไหนนะก็มันนับกุ้ง
แย่งอยู่เที่ยงพุ่น ขึ้นได้บ่ลูกบางห้ามก็อย่าขึ้นทางนั้นตีกับผู้อย่าไปอีก ไปไปให้แทกล่างให้ ฮะ
เรื่องแห่เนี่ย ลังอ่ะ
ถือเองโลดขึ้นมาวิทย์เลย ไปแทกล่างให้ห้องน้ำไปลูกไปบ่ได้ผู้แทกไปห้องน้ำผู้ไว้ไว้ลูก ให้แทกล่างให้เด้อ โอเค แทกล่างล่างตีนให้หำแน่สิ เท่าแม่ก็ขึ้นไปถึง ขึ้นลานสีเขียว เจตวนขวางผิก บ่ไปใกล้ดอกยังก็เป็นวัดอยู่ เจตวนขัวพริก
ตลอดแน่
เออ จะแม่นเด้ จะแม่นวัด หมอนี่ผัดขัวมักพริกผัดมาขัวให้หมูอยู่น้ำบ่ได้
อะไรจะไปขวดผมเพื่อน
หมูก็อยู่น้ำบ่ได้เบิดแล้วนี่นะ อายมาทวนทวน
เจ้าผมรถน่ะบ่เหม็นหรอ ไหลลง
ขัวพริกขัวเขาขัวเตรียมงานดีแท็กพี่น้อง จะน้อยเจซ้ายก็เปลี่ยนใจใหม่จัดงานแต่งไปเลย คือโพสี
เดียวเลยบ่
ก่อนยาเป้จะเปลี่ยนใจนะผู้ใหญ่ใจะดีเป็นซอยหมื่นบาท เราเราก็เลยเปลี่ยนไปท่านหัน
อืม
บ่สอเราว่า แม่นความเล่าอยู่เด้อ แล้วก็แล้วมันมาจัดลำอีก อันนี้นะ มันยามใดคนเลย สามสี่ปีคนแหละ ไปหาเงินเองเขา
อืมอู้มาแหละตวน
บ่มาจะก็อดเอาที่มาลาย
บ่ได้ขัวลายบ่ งัวตัวหนึ่งพอ แห่งก็เป็นหวัดเป็นไอนี่ แล้วเบิ่งหูดังแดงเบิดเลย สิเฮ็ดอยู่ผู้สะบ่ป้าน่ะ
มาค่อยทั้งเสียง ฝรั่งสิต้องอ๋อ
หมอนี่เนาะ